ก็คือจะร้องเรียนไปทั้งชีวิต
ถูกต้องจนกว่าจะอายุครบร้อยยี่สิบปีนั่นแหละอายุเป็นก้างขวางคอนักการเมืองไปเล่นๆอย่างนี้แหละร้องเรียนเนี่ยก็โดยเฉลี่ยก็ปีหนึ่งก็ประมาณสักร้อยกว่าเรื่องเท่านั้นเองครับ
ร้อยกว่าเรื่องรวมทั้งชีวิตนี่คิดว่าร้องเรียนมากี่เรื่องแล้ว
น่าจะน่าจะประมาณสักไม่แน่ใจไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงพันเรื่องนะพี่
งานจริงๆของพี่เนี่ยพี่มีอาชีพเป็นอะไรคืออาชีพจริงๆของพี่เลยเนี่ยคืออะไร
นักกฎหมายฟ้องคดีให้ชาวบ้าน
เป็นนักกฎหมายเป็นทนายงั้นเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออาชีพหลักนี่คือเป็นทนาย
อ่าเป็นนักกฎหมายฟ้องคดีให้ชาวบ้านฟ้องคดีปกครองเป็นหลักแต่คดีคดีศาลยุติธรรมไม่ทำเพราะว่าไม่มีเวลาให้ถึงขนาดนั้น
อ๋อ อ๋อ คือคนเขาก็สงสัยว่าตรวจอะไรกับท่านชัชชาติทำไมไม่ไปตรวจรัฐบาลบ้างตรวจนายกเนี่ยเออนายกนี่น่าตรวจไม่ตรวจบ้างทำไมมาตรวจแต่ท่านชัชชาตินี่พี่พี่ศรีว่าไง
ก็ เอฟ ซี คุณชัชชาติเขาเพิ่งรู้จักคนชื่อศรีสุวรรณนะมั้งฮะเขาก็เลยคิดว่าผมเนี่ยตรวจสอบเฉพาะคุณชัชชาติ
อืม
ทั้งๆที่ทั้งๆที่ผมก็ตรวจสอบรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องเยอะแยะช่วงนี้มันเป็นช่วงเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งสกแล้วจะให้พี่ผมจะไป ตรวจสอบเรื่องอื่นทำไมอ่ะ
อ่า
เรื่องนี้เป็น priority เรื่องนี้ลำดับความสำคัญมันอยู่ที่การเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งท้องถิ่นเราก็ตรวจสอบเรื่องที่เขากำลังดำเนินการกันอยู่
คนก็ฝากถามบอกพี่ศรีสุวรรณไปเปรียบเทียบคนกทมเป็นกิ้งกือไม่กลัวกิ้งกือกิ้งกือมันตีนเยอะนะพี่ เนี่ยแล้วไม่กลัวเสียงคนกรุงเทพอ่ะล้านสามแสนกว่าเสียงพี่ศรีสุวรรณ
คนกรุงเทพเนี่ยจริงๆมีเป็นสิบล้านคนนะครับ
อ่าที่ที่
อยู่ในทะเบียนอยู่ในทะเบียนบ้านก็ประมาณ
ที่มีสิทธิ์
หกจุดหก ล้านคน
อ่า
ที่มีสิทธิเลือกตั้งก็ประมาณ สี่จุดสี่ ล้านคน
อ่า
คนที่คนที่เป็น เอฟ ซี มาเลือกคุณชัชชาติก็ล้านสามแสนแปดหมื่นคนคือเพิ่งผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาไปไม่กี่วัน
อ่า
ครับ เอฟ ซี และฝ่ายที่เชียร์คุณชัชชาติเนี่ยก็ออกมา ลุกลี้ลุกลนโวยวายว่ากกตทำไมไม่รับรองคุณชัชชาติสักทีผมก็เชื่อว่าภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดก็คือภายในสามสิบวันเนี่ย กกตก็น่าจะมีคำตอบนะครับว่าจะรับรองหรือไม่
อ่า อืม
แต่แต่เลือกตั้งผ่านไปแค่ไม่ถึงสิบวันที่ทุกคนเนี่ยพยายามถล่มไปที่กกตว่าทำไมช้าโน่นนี่นั่น
อืม
นะครับผมก็เลยเอ๊ะทำไมอ่ะ เอฟ ซี หรือคนที่เชียร์คุณชัชชาติเนี่ยรอไม่เป็นเชียวหรือ
ก็คนก็บอกเอ้ยพี่ศรีสุวรรณชอบร้องเรียนพอเห็น
ก็มันมีเรื่องก็มันมีเรื่องร้องเรียนอยู่เราก็รู้กันอยู่ก็รอจะรอให้กกตเขาตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนไม่ดีกว่าหรือทำไมไปโวยวายอะไรแล้วคือเป็นนักการเมืองมันต้องยอมรับการตรวจสอบ
อ่า
นะครับถ้าไม่ยอมรับการตรวจสอบจะมาสมัครมาทำงานการเมืองทำไม
อืม
นะกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนอนเกาพุงอยู่ที่บ้านไม่ดีกว่าหรือ
อ่า
ที่จำคำพูดผมไว้เลยซึ่งผมประกาศมาหลายสื่อนะผมประกาศมาหลายสื่อแล้วว่าผมไม่มีทางจะไปเป็นนักการเมืองไม่มีทางจะไปรับตำแหน่งทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น
จำเลย จำเลยเดี๋ยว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  ไอ